คุณไม่เพียงอยู่ในจุดที่โลกนี้ไม่เคยมีมาก่อน แต่คุณอยู่ในจุดเปลี่ยนของการเปลี่ยนแปลงระดับโลก สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าคุณและภารกิจนี้ถูกกำหนดให้ประสบความสำเร็จ ไม่อนุญาตให้มีทางเลือกอื่น ไม่มีผลลัพธ์อื่นสำหรับโลกตอนนี้ ถ้าใครเลือกที่จะเห็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่นี้ จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพวกเขาทั้งหมด เป็นเรื่องของการเลือกของแต่ละคน ไม่มีใครสามารถปฏิเสธแสงที่สูงขึ้นนี้ได้ โอกาสที่จะได้สัมผัสกับการขยายตัวของจิตสำนึก นอกจากนี้จะไม่มีใครถูกบังคับให้ยอมรับในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องทำเช่นนั้น แสงสว่างและความรักของแหล่งที่มา กำลังแสดงและมอบให้กับทุกคนในเวลานี้ และบรรดาผู้ที่ต้องการจะก้าวข้ามวิธีการเดิมๆของมิติที่3 นี่คือการโทรของคุณ พวกเขาจะหาทางไปสู่แนวทางที่พวกเขาแสวงหา ในขณะที่คนอื่นๆที่ไม่รู้สึกว่าพร้อมที่จะดำเนินไปในเส้นทางของตัวเอง บางทีมันอาจเป็นทางเลือกของจิตวิญญาณของพวกเขาอาจจำเป็นสำหรับแต่ละคนที่จะต้องมีประสบการณ์มากขึ้นในโลกแห่งความเป็นคู่ สิ่งนี้คุณต้องให้เกียรติและเคารพไม่สำคัญว่าเขาเป็นใคร อยู่ใกล้คุณแค่ไหน นี่คือจุดที่ยากสำหรับคนส่วนใหญ่ ความคิดของสมาชิกในครอบครัวที่ไม่ได้มากับคุณในมิติที่5 เรียนรู้ที่จะเห็นสถานการณ์จากมุมมองที่สูงขึ้น ชีวิตนับพันที่เขามีอยู่ทั่วทั้งกาแล็กซี่และที่อื่นๆ หมายความว่าเขามีครอบครัวทั่วทั้งกาแล็กซี่และที่อื่นๆ พวกเขาอยู่ที่ไหน ทุกบทบาทที่คุณเล่น ตั้งแต่พ่อ คุณปู่ สามี ภรรยา ลูกชาย ลูกสาว คุณไม่สามารถระงับการเดินทางของคุณเอง หรือแม้แต่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนคุณจากภารกิจและความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณ ในการเตรียมตัวและเข้าสู่ระดับออกเทปของการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น นี่เป็นเวลาอย่างแท้จริงที่จะมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการตื่นขึ้นและรวบรวมตัวตนที่สูงขึ้นกว่าของคุณ และเดินในฐานะผู้สร้างที่มีสติ เข้าสู่มิติที่5